สวัสดี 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 วันนี้เธอเป็นไงสบายดีหรือเปล่า ฉันเอารอยยิ้มมาให้เธอ ด้วยความรักเต็มหัวใจ วันนี้เธอเป็นไงสบายดีหรือเปล่า สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเย้งแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายสำหรับการเรียนรู้หน่วยผีเสื้อค่ะ ซึ่งเรื่องสุดท้ายที่เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันก็คือ ประโยชน์แล้วก็โทษของผีเสื้อนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าผีเสื้อเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลย เดี๋ยวคุณครูเย้งจะพาเด็กๆทุกคนไปรู้จักกับประโยชน์แล้วก็โทษของผีเสื้อนะคะ จากที่เด็กๆได้เรียนรู้ตลอด สี่ วันที่ผ่านมานะคะ เด็กๆก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้แล้วว่าผีเสื้อมีรูปร่างลักษณะยังไง อาศัยอยู่ที่ไหน กินอะไรเป็นอาหาร แล้วก็มีวงจรชีวิตยังไงบ้างนะคะ วันนี้คุณครูจะพาไปรู้จักกับประโยชน์กันค่ะประโยชน์ของผีเสื้อนะคะเด็กๆ ก็จะช่วยผสมเกสรดอกไม้ค่ะ เวลาที่ผีเสื้อเข้าไปดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้นะคะ ดอกไม้ก็จะตอบแทนโดยการให้น้ำหวานให้กับผีเสื้อเป็นอาหารค่ะ ข้อที่สอง ผีเสื้อเนี่ยจะมีปีกที่แข็งแรงนะคะ ก็จะสามารถสร้างรายได้ค่ะเด็กๆ คนส่วนใหญ่นะคะ ที่เป็นผีเสื้อใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะเอาปีกของผีเสื้อค่ะ ไปทำเป็นต่างหูหรือว่าเป็นสร้อยคอนะคะ ทำให้เอาไปขายแล้วก็ได้เงินค่ะ เป็นการสร้างรายได้ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ผีเสื้อให้ความสวยงามกับธรรมชาตินะคะ เวลาเราไปทุ่งดอกไม้เนี่ย สิ่งที่เราจะเห็นประจำเลยก็คือมีผีเสื้อนั่นเองค่ะ แต่มีประโยชน์แล้วมันก็จะมีโทษนะคะเด็กๆ ผีเสื้อเนี่ยเอ่อถ้าสมมติว่าบางตัวมันจะเป็นผีเสื้อที่ขนของผีเสื้อมันจะมีพิษนะคะ ถ้าเราไปหยิบจับขึ้นมาเนี่ยบางครั้งน่ะปีกของมันนะคะก็จะแผ่ออกมาแล้วก็ทำให้เราคันตามผิวหนังได้ค่ะ เด็กๆต้องระวังนะคะ เวลาไปที่ไหนเด็กๆก็สังเกตให้ดีนะคะสองนะคะก็คือตอนที่ผีเสื้อกำลังเป็นตัวหนอนเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไปกัดกินดอกไม้หรือว่าใบไม้ต่างๆนะคะ มันก็จะทำให้เอ่อดอกไม้มันไม่มีมันไม่ส่งมันไม่มีผลผลิตนะคะ แล้วก็ใบไม้เนี่ยก็อาจจะไม่สวยงามค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้มาเรียนรู้หน่วยผีเสื้อเด็กๆสนุกไหมคะ คุณครูก็ดูผลงานของทุกคนเลย ส่วนใบงานสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือคุณครูให้เด็กๆดูภาพผีเสื้อนะคะ กับภาพที่เป็นเงา แล้วก็ให้โยงเส้นให้ถูกต้อง เมื่อหนูโยงเส้นเสร็จหนูก็ถ่ายภาพส่งกลับมาให้คุณครูเหมือนเดิมนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันในหน่วยวันลอยกระทงค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูเย้งลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย